นี่คือสิ่งมีชีวิตนะครับที่ มีความสำคัญนะครับ ต่อ ระบบนิเวศของเรานะครับ ก็บางท่านเห็นก็อาจจะทราบเลยนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะครับว่าเขามีชื่อว่าอะไรแล้วก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศนะครับ ในพื้นที่เราอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะ เกษตรอินทรีย์นะครับผม เขาจะมีประโยชน์มากนะผม อันนี้ เขามาทำรังอยู่ในบ้านนะ แล้วผมเก็บของนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีตัวอ่อน ผมก็คิดว่าเขามีแค่เอาหนอนมาทิ้งไว้นะครับ ทีนี้ก็พอ เราทำรังเขาแตกนะครับ ก็เห็นตัวอ่อนแล้วก็ตัวที่กำลังจะเป็นตัวนะผม สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เรียกว่าแมงหมาล่านะครับผม แมงหมาล่า ไม่ใช่แมงหมาล่าที่แบบประเทศจีนเอามาทำเป็นผงหมาล่านะครับ อันนี้เป็นแมงหมาล่ามั้งไม่ใช่หมาล่านะ แมงหมาล่าหรือเปล่า ด้วยความที่เขาเป็นนักล่านะครับ ล่าพวก ศัตรูพืชต่างๆนะครับผม เช่นพวกหนอนพวกอะไรพวกนี้ครับ ที่อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นหนอนนะครับ เขียวๆพวกนี้ครับ ก็จะเป็นศัตรูพืชนะครับผม พวกนี้ เขาจะเอามาเก็บในรังเขา เขาจะปั้นดินเรื่อยๆนะครับ ช่วงเขา กำลังจะวางไข่นะครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้คาดเดาของผมนะ เพราะว่าผมเห็นเขาทำรังแล้ว ผมก็ไม่ไล่เขาไม่อะไรเขา แต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าผ่านไป2อาทิตย์ อาทิตย์2อาทิตย์ผมมาเก็บบ้าน แล้วก็ คิดว่านะฮะ ปกตินะ ผมเคยทำรังเขาแตกก็จะเห็นแค่ตัว หนอนเขียวๆแบบนี้แหละ แต่ทีเนี้ยมันรังใหญ่นะผม รังใหญ่นู่นเลย พอทำรังเขาแตกนะผม กลายเป็นว่าไปเจอลูกเขานะครับ ก็ รู้สึกเสียใจนะครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะไข่ไว้นะครับผม แล้วก็เอา แมลงพวกเขียวๆเนี่ย เอามาใส่ไว้เพื่อให้เป็นอาหารของลูกเขานะครับ เวลาลูกเขาฟักตัวออกมานะ เขาก็จะได้กินนะ กินแล้วก็ พอเขาเก่งแล้วเขาก็จะเจาะโพรงดินที่แม่เขาทำนะ ออกมาบิน หาอาหารต่อไปนะครับ ก็คือไปทำให้ระบบนิเวศทำให้หนอนต่างๆนะครับ ลดลงลดประชากรลงนะครับผม ก็ในช่วง รู้สึกว่าน่าจะเป็นเดือน4ก็คือเดือนเมษานี่แหละ ก็ทำรังช่วงเดือนเมษานะครับ ก็ใครปลูกผักหน้านี้ก็จะ ผมคิดว่าถ้ามีแมลงพวกนี้อยู่ใกล้บ้านนะหนอนในแปลงผักท่านจะน้อยลงนะครับผม ก็ถ้าท่านใดนะครับเห็นนะครับ ก็อยากให้ อย่าไปทำร้ายเขานะ เพราะว่าเขาก็ไม่มีพิษไม่มีภัยนะผม ก็เหล็กในของเขามันก็มีนะครับ เขาก็ มันน้อยคนนะที่จะโดนเขาทำร้ายนะ ก็เป็น สัตว์ชนิดหนึ่งนะครับผมเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับที่ มีประโยชน์ต่อเรานะครับ ต่อระบบนิเวศในพื้นที่ของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ผมก็เห็นแล้วผมก็รู้สึกเสียใจนะที่ไปทำรังเขาแตกนะ ตอนแรกผมก็อย่างว่าละ ผมเห็นแค่ว่ามีหนอนแหละ เมื่อก่อนมันจะเป็นรังเล็กๆที่เราเคยทำอ่ะ แต่ไม่เห็นว่าจะมีตัวอ่อนตัวอะไรแบบนี้เนี่ยเขากำลังจะเป็นตัวแล้ว แล้วในนี่อีกนะครับ ผมเอาไปแอบไว้ตรงนั้นแล้วกันเผื่อมันช่วยอะไรได้บ้างมันยังเหลืออยู่ในส่วนของ น่าจะเหลืออยู่อ่ะ แต่ตรงนี้ก็คง ปล่อยไปตามกรรมนะครับ ก็ รู้สึกสงสารมากเลย แล้วก็รู้สึกผิดมากเลยที่ทำรังก็แตกนะครับผม ก็ใครจะมองว่าโลกสวยหรืออะไรก็ วันหนึ่งท่านได้รับ ท่าน รู้จักผลของการกระทำเมื่อไหร่แล้วท่าน จะมองคนแบบเนี่ยเปลี่ยนไปนะผม สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เราไปทำร้ายเขามันก็เจ็บปวดกันทุกคนนะครับกันทุกตัวนะผม เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ <laughs> ก็ช่วยน่าจะช่วยแค่รังตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คงหาพื้นที่เขา รอดก็ดีเขาไม่รอดก็ ยินดีชดใช้นะครับผมไม่เป็นไร กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ตามนั้นแหละนะครับผม <laughs> แต่เสียใจนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็นะผมฝากนิดนึงก็อนุรักษ์เขาไว้นิดนึงนะครับเขาไม่ทำร้ายใครนะครับผมเขาจะ กำจัดแค่ศัตรูพืชพวกหนอนนะครับ อาจจะมีเพลี้ยบ้างนะครับถ้าเขาไม่ทำไข่เขาไม่ทำรังเขาก็จะ เอาไว้กินของเขาเองนะน่าจะเป็นรังเป็นรูเนาะอันนั้นเอาไว้สำหรับนอนแต่ถ้าเป็นรังใหญ่แบบนี้น่าจะ ก็น่าจะเป็น รังที่เอาไว้ วางไข่ของเขานะผมถ้ารังที่เป็น เล็กๆแล้วก็เป็นรูมีปากเข้านะอันนั้นคือรังของเขาไว้นอนเอาไว้กินอาหาร ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ผมก็ เดาเอานะผมใครคิดว่าใช่หรือมีข้อมูลอะไรยังไงก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์บอกนะครับผมเพื่อจะเป็นความรู้นะครับผม ก็ผมบอกไว้เลยนะว่าเขาไม่อันตรายแมงหมาล่านะครับถ้าไม่ไปทำร้ายเขาไปอะไรเขานะไปรังควานไม่หยุดไม่หย่อนเขาเป็นคนที่แบบความอดทนสูงมากนะครับผม ขนาดอยู่ใกล้กันผมก็นอนอยู่ใกล้เขาก็บินเข้าบินออก ก็ไม่เคยมีปัญหากัน เคยมีปัดไปโดนตัวเขาบ้างเวลาเขามาตอมหูตอมตาอะไรเงี้ย ก็ช่วงหนึ่งเขาขนดินมาเหนียวๆเลย บินมาใกล้แล้วก็ ผมก็เป่าลมใส่ <laughs> ดินก็ตก <laughs> ผมก็กลัวเขาบินมาชนตาไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยเป่าลมปูดใส่เลย ก็ดินตกเขา <laughs> นะ ชีวิต เดินไป ควบคู่ไปกับอุปสรรคนะทุกอย่างทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ไม่มีอะไรง่ายๆนะผม สิ่งที่ผมทำวันนี้ผมก็ ไม่รู้จะยังไงแต่ผมรู้สึกเสียใจมากเลยที่ไปทำเนี่ยตัวอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับ น่าสงสารมากเลย ถ้าผมรู้นะผมไม่ทำต่อไปผมเห็นผมก็ไม่ทำแล้วล่ะก็คือปล่อยให้เขาอยู่นะครับผม จะไม่ยุ่งจะไม่อะไรก็ปล่อยให้เขามีประชากรเพิ่มประชากร ขึ้นมาเยอะๆนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเขากำจัดได้เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ เป็น 10-20 ตัวได้เลยหนอนนะ ไอ้พวกตัวขาวๆนี่คือลูกเขานะแต่ตัวเขียวๆนี่คือพวกหนอนวัชพืชนะผม ไอ้ไม่ใช่วัชพืชหนอนศัตรูพืชนะผม <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะผม ก็สำหรับใครที่อยากทำร้ายหรืออะไรก็ สุดแต่จะพิจารณาแต่ สิ่งที่ผมบอกก็คือนะครับกรรมใดใครก่อ นะผมบนโลกใบนี้ ผลของการกระทำนะผม มันส่งผลอยู่แล้วนะครับไม่วันนี้ก็วันหน้านะครับผม เหมือนเราพยายามอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบเข้าโรงเรียนดีๆให้ได้นะผมนั่นแหละผลของการกระทำนะผม เราไปทำให้ใครเจ็บวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็เจ็บเหมือนกันนะผมอาจจะเจ็บในรูปแบบต่างๆอาจจะเจ็บมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยแรงสาปส่งด้วยอะไรต่างๆนานา ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีพลังงานนะผม นะฮะแล้วก็ส่วนตัวผมไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจอะไรนะอันนี้ผมพูดถึงในเรื่องพลังงานเคมีอะไรพวกนี้ครับ แม้แต่ตัวเราเองนะในตัวเราเองยังมีในเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับอยู่ในตัวเรา นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมบ้านรกนะกำลังจะจัดร้านใหม่ ก็พอดีเขาอยู่ นะครับสำหรับคนที่ทำบาปมาเยอะก็อยากจะแนะนำคนที่ทำบาปมาเยอะแต่ยังไม่สำนึก แล้วก็ คนที่กำลังจะทำบาปนะ <laughs> มันมีจริงผลของการกระทำนะผม <laughs> สวัสดีครับ